ร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่พศ เสนอโดยคณะรัฐมนตรีอันเป็นร่างหลักในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในขณะนี้ มีหลักการและสาระสำคัญในการปรับปรุงองค์ประกอบของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดและปรับปรุงหน้าที่และการพ้นจากหน้าที่ในการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรที่ดิน การจัดเก็บค่าใช้จ่ายของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร รวมทั้งปรับปรุงอัตราโทษของผู้ฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการต่างๆตามกฎหมายครับเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน และเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิของกรมที่ดินนะครับในการให้สัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพลินตาตันรังสรรค์นะคะ เป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มงานพัฒนากฎหมายค่ะ ในนามสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านทวีเบนฮัสซันนะคะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ และคุณแม้นเขียนชาวศิลป์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักกฎหมาย รวมทั้งคุณสารินีกุลสวัสดิ์ค่ะ ผู้อำนวยการส่วนมาตรฐานการจัดสรรที่ดินสำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ในการให้สัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการ เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน ฉบับที่พศนะคะ โดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ บทสัมภาษณ์นะคะจะมีการนำลงเผยแพร่ในเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่พศของสำนักกฎหมาย รวมทั้งมีการบันทึกคลิปวิดีโอค่ะ เพื่อนำลงเผยแพร่ในช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วย ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นข้อมูลให้แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภาในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ โดยในการสัมภาษณ์นะคะจะมีคุณวรชัยแสนศรีระค่ะ นิติกรชำนาญการเป็นผู้ดำเนินการสัมภาษณ์นะคะ ขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นคำถามเลยนะคะ
ขออนุญาตประเด็นคำถามแรกเลยนะครับ ขอทราบถึงปัญหาอุปสรรคเหตุผลและความจำเป็นในการเสนอร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่พศนี่ครับ
ค่ะ ขออนุญาตอย่างนี้นะคะว่าตัวพรบจัดสรรที่ดินปี 2543 นะคะมีการแก้ไขเมื่อปี 2558 เป็นฉบับที่ 2 นะคะเพราะฉะนั้นในปี 63 เนี่ยก็จะครบ 5 ปี ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 ที่บอกว่าเราควรจะมีกฎหมายเท่าที่จำเป็นสอดคล้องและไม่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนนะคะแล้วก็มีพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายปี 2562 ที่ให้เราทบทวนกฎหมายทุก 5 ปีค่ะกรมที่ดินก็จึงขอรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะและปัญหาอุปสรรคของการบังคับใช้พรบจัดสรรดังกล่าวนะคะแล้วก็ได้มีการประกาศกรมที่ดินเพื่อรับฟังความคิดเห็นเนี่ยรับฟังปัญหาต่างๆจากผู้เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานที่ดินในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายนั้นโดยตรงแล้วก็เอกชนที่เกี่ยวข้องในการประกอบกิจการภาคอสังหาริมทรัพย์ประชาชนทั่วไปผ่านทางระบบกลางทางกฎหมายและระบบสำนักสารสนเทศของกรมที่ดินแล้วก็มีหนังสือขอความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องจากการใช้กฎหมายโดยตรงแล้วเราก็ได้ข้อความเห็นข้อคิดเห็นต่างๆกลับมานะคะนำมาใช้ในการประเมินวิเคราะห์ข้อมูลนะคะและผลที่ได้นะคะเดี๋ยวท่านทวีจะแนะนำค่ะว่าเราได้ผลกลับมายังไงในการคิดเห็นต่อการละใช้กฎหมายนั้นมา
ครับสำหรับเหตุผลความจำเป็นในการเสนอร่างในครั้งนี้นะฮะ เกิดจากประเด็นหลักๆอยู่3ประเด็นนะครับในเรื่องการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร นะฮะ เรามีกฎหมายฉบับแรกในการจัดสรรที่ดินก็คือการจัดสรรที่ดินตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 286 นะฮะลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2515 ซึ่ง การจัดสรรในครั้งนี้เราไม่ได้กำหนดเรื่องการจัดตั้งนิติบุคคล หมู่บ้านจัดสรรไว้นะฮะ สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือโครงการที่ ทำการจัดสรรตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 286 ลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2515 เนี่ย ในเมื่อไม่มีการ จัดตั้งหลักเกณฑ์ในการจัดตั้งนิติบุคคลไว้เนี่ยก็ทำให้ต้องมาใช้อนุโลมตามมาตรา 70 แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน 2543 นะฮะให้นำหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดตั้งตามมาตรา 44 แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน 2543 มาบังคับใช้ สภาพปัญหาต่อมาก็คือผู้ประกอบการจัดสรรเนี่ยหรือผู้ได้รับใบอนุญาตหรือผู้รับโอนใบอนุญาตเนี่ยได้ละทิ้งหรือหลบหนีหรือสิ้นสุดโครงการไปนานแล้วทำให้สาธารณูปโภคชำรุดทรุดโทรม นะฮะประกอบกับโครงการจัดสรรที่ดินบางโครงการเนี่ยได้รับใบอนุญาตในการทำการจัดสรรเป็นส่วนๆซึ่งยังไม่ได้รับใบอนุญาตเต็มทั้งโครงการนะ ความเป็นไปได้ในการดำเนินการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามมาตรา 44 แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน 2543 จึงเป็นไปไม่ได้นะสภาพสาธารณูปโภคก็ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ ต่อมาสำหรับการจัดสรรที่ดินตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน 2543 ได้กำหนดให้เป็นทางเลือกนะของผู้ประกอบการจัดสรร ที่จำหน่ายแปลงย่อยตามแผนผังโครงการไปแล้วไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง หากประสงค์จะพ้นจากการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคก็สามารถดำเนินการแจ้งให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ได้หากผู้ซื้อที่ดินจัดสรรไม่ประสงค์จะจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือจัดตั้งไม่ได้ นะผู้ประกอบการจัดสรรที่ดินก็สามารถที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อบำรุงรักษาสาธารณูปโภคหรือจะดำเนินการจดทะเบียนโอนทรัพย์สินดังกล่าวเป็นสาธารณะก็ได้ นะ สภาพปัญหาต่อมาก็คือโครงการจัดสรรที่ดินตามพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินพ.ศ. 2543 เนี่ย ให้กำหนดให้เป็นทางเลือกของผู้ประกอบการ เมื่อผู้ประกอบการจัดสรรที่ดินดำเนินการจัดสรรที่ดินแปลงย่อยตามแผนผังโครงการไปแล้วเกินกึ่งหนึ่งหรือจำหน่ายหมดทั้งโครงการ และมีการปล่อยปละละเลยให้สาธารณูปโภคของโครงการชำรุดทรุดโทรมหรือละทิ้งหรือหลบหนีหรือเป็นบุคคลล้มละลายเลิกบริษัทหรือบริษัทร้างหรือ เหตุอื่น หรือเหตุอื่นๆสภาพสาธารณูปโภคก็ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆกระทบต่อการดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขของประชาชนที่อยู่อาศัยในโครงการจัดสรร ซึ่งไม่มีวิธีอื่นใดที่จะแก้ไขได้นอกจากการแก้ไขกฎหมายให้สามารถปฏิบัติได้อย่างครอบคลุมทั่วถึงและเป็นธรรม 2. ในเรื่องการจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา และการจัดการสาธารณูปโภคของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร เดิมกฎหมายให้จัดเก็บเป็นรายเดือนนะแต่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหลายแห่ง ที่ดำเนินการจัดเก็บแตกต่างไปจากกฎหมายที่กำหนดซึ่งการจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการจัดการสาธารณูปโภคของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเป็นเรื่องการบริหารงานภายใน ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรกฎหมายควรเปิดโอกาสให้นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรมีทางเลือกในหลายช่องทางในการบริหารจัดการให้เหมาะสมกับบริบทของหมู่บ้านจัดสรรนั้นๆนะฮะ 3เป็นการแก้ไขอัตราโทษกรณีที่ผู้จัดสรรฝ่าฝืนคำสั่ง ของคณะกรรมการคณะอนุกรรมการ หรือผู้ซึ่งคณะกรรมการมอบหมายตามมาตรา 65 แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน 2543 ให้สูงขึ้น เนื่องจากในการควบคุม กำกับของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินที่ผ่านมาตั้งแต่มีกฎหมายบังคับใช้รวมระยะเวลาประมาณ 23 ปีสภาพเศรษฐกิจและค่าของเงินได้เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก และยังไม่มีการปรับแก้ไขอัตราโทษนะฮะดังกล่าวประกอบกับปัจจุบันผู้จัดสรรมีการฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการป้องปรามผู้ประกอบการจัดสรรที่ดินให้ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการจัดสรรที่ดิน และเพื่อคุ้มครองสิทธิของประชาชนผู้บริโภค
ประเด็นที่ 2 ร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่พศมีหลักการและสาระสำคัญแตกต่างจากกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันอย่างไรครับท่าน
สารินีค่ะ ขออนุญาตค่ะ ในการที่เราเสนอร่างพรบฉบับที่พศนะคะ ก็คือมีสาระสำคัญและหลักการที่แตกต่างจากพรบจัดสรร 2543 และก็ฉบับที่ 2 ปี 58 ในส่วนของก็คือ 1 แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 13 นะคะ เรื่องขององค์ประกอบของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะคะ คือ โดยเพิ่มผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร่วมเป็นคณะกรรมการจัดสรรที่จังหวัดด้วย อันนี้อยู่ในร่างมาตรา 3 นะคะ สาเหตุที่เราต้องเพิ่มไปเพราะว่าในส่วนของคณะกรรมการจัดสรรที่ของกรุงเทพมหานครเรามีส่วนนี้อยู่แล้วค่ะ ประกอบกับเมื่อก่อนเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขายังไม่มีบุคลากรที่กระจายไปทั่วประเทศแบบสมัยปัจจุบันค่ะ ก็เลยเพิ่มให้มันเป็นปัจจุบัน แล้วก็มันสะดวกในเรื่องของกรณีที่ มันเกี่ยวกับถ้าเกิดโครงการจัดสรรที่เป็นขนาดใหญ่ตั้งแต่ 500 แปลงขึ้นไปอะค่ะ มันจะต้องดูแลเรื่องของรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วย เราก็เลยเพิ่มองค์ประกอบของ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นองค์ประกอบของคณะกรรมการจัดสรรของจังหวัดด้วยค่ะ ทีนี้ข้อ 2 เราก็มีการเพิ่มเติมมาตรา 43 นะคะ โดยแก้ไขหน้าที่ของผู้จัดสรรที่จะต้องบำรุงรักษาสาธารณูปโภคตามแผนผังและโครงการที่ได้รับอนุญาตจากเดิมนะคะ จากที่ถ้อยคำให้คงสภาพดังที่ได้จัดทำขึ้นเป็นให้คงสภาพใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็กำหนดให้ผู้จัดสรรที่ดินสามารถนำหลักประกันอย่างอื่น มาค้ำประกันการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคแทนได้ ในกรณีที่ไม่อาจหาธนาคาร หรือสถาบันการเงินมาทำสัญญาค้ำประกันได้ อันนี้เป็นในร่างของมาตรา 4 และมาตรา 7 ก็คือเดิมเนี่ยมาตรา 43 เนี่ยเดิมหน้าที่ของผู้จัดสรรในการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคเนี่ยพอใช้คำว่าผู้จัดสรรต้องบำรุงรักษาสาธารณูปโภคให้คงสภาพดังเช่นที่ได้จัดทำขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการตีความค่ะ ประชาชน ผู้ซื้อที่จัดสรรก็คิดว่าถนนเนี่ยที่ทำเมื่อ 10 ปีที่แล้วมันคงต้องเหมือน 10 ปีที่แล้วค่ะ ก็เลยเพิ่มเติมคำว่าให้มันคงสภาพใช้งานได้ตามปกติค่ะ แล้วก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการทำสัญญาค้ำประกันการบำรุงค่ะ ก็คือในกรณีที่ผู้จัดสรรเขาทำโครงการครบถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องมีการวางเงินค้ำประกันการบำรุง 7% ของโครงการเพื่อจะถ้ามีการจัดตั้งนิติก็จะต้องส่งมอบให้กับนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าผู้จัดสรรบางคนเนี่ย มันมีเขาเลิกบริษัทหรือเขาล้มละลายเนี่ยแล้วเขามีอาจจะมีผู้ชำระบัญชีค่ะไปติดต่อธนาคารขอให้ออก LG ธนาคารก็แจ้งข้อขัดข้องว่าธนาคารไม่สามารถจะออก LG ก็คือสัญญาค้ำประกันการบำรุงเนี่ยให้กับผู้ชำระบัญชีได้เนื่องจากไม่ได้เป็นผู้จัดสรรค่ะก็เลยเพิ่มเติมตรงประเด็นนี้เข้ามาค่ะในส่วนของข้อ3เนี่ยเราเพิ่มหลักการในเรื่องของมาตรา 44 เรื่องของการพ้นหน้าที่ของผู้จัดสรรนะคะซึ่งตามพรบ 43 เนี่ยการพ้นหน้าที่ของผู้จัดสรรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผู้จัดสรรเนี่ย ต้องมีความประสงค์อยากจะพ้นหน้าที่ในการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคจึงจะแจ้งให้ลูกบ้านรวมตัวกันจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรได้นี่มันก็ยังมีปัญหาว่าการจัดตั้งนิติเนี่ยถ้าผู้จัดสรรเขาไม่ได้เริ่มมันก็จะมีปัญหาลูกบ้านอยากจะริเริ่มเองก็เลยกรมที่ดินก็เลยมีการร่างมาตรานี้ขึ้นมาก็โดยการ แก้ไขหลักการเกี่ยวกับการพ้นจากหน้าที่บำรุงรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรโดยผู้จัดสรรจะพ้นจากหน้าที่บำรุงรักษาสาธารณูปโภคเมื่อได้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งภายหลังจากครบกำหนดระยะเวลาที่ผู้จัดสรรต้องรับผิดชอบการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคตามแผนผังโครงการที่ได้รับอนุญาตตามลำดับดังนี้นะคะก็คือ 1.1 ก็คือผู้ซื้อที่จัดสรรตามพระราชบัญญัตินี้ รับโอนสาธารณูปโภคดังกล่าวไปดูแล ก็คือผู้จัดสรรต้องแจ้งให้ลูกบ้านเนี่ยรวมตัวกันไม่น้อยกว่า180 วัน รับสาธารณูปโภคไปดูแลก็คือการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะคะแล้วก็ตรงวงเล็บ2เนี่ยเดิมเนี่ย ผู้จัดสรรจะพ้นได้ต้องมีการจดทะเบียนโอนทรัพย์สิน ก็คือสาธารณูปโภคให้กับท้องถิ่นทีนี้มันจะมีปัญหาว่าท้องถิ่นบางท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่รับเพราะติดด้วยเรื่องของงบประมาณต่างๆมันก็มีปัญหาว่าลูกบ้านไม่อยากจะตั้งนิติแต่ว่า ผู้จัดสรรโอนสาธารณูปโภคให้ท้องถิ่นไปก็ไม่ได้เพราะท้องถิ่นไม่รับนะคะเราก็เลยเสนอแก้ว่าผู้จัดสรรสามารถจะดำเนินการอุทิศก็คือ อุทิศสาธารณูปโภคก็คือตกเป็นผลของกฎหมายไม่ต้องมีการจดทะเบียนโอนค่ะก็คืออุทิศสาธารณูปโภคต่างๆให้ตกเป็นที่สาธารณประโยชน์หรือถ้าผู้จัดสรรไม่อยากจะอุทิศสาธารณูปโภคให้กับท้องถิ่นเนี่ยก็ ผู้จัดสรรก็สามารถจะอนุมัติต่อคณะกรรมการจัดสรรในการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคในการเสนอแผนนะคะก็คือพูดง่ายๆผู้จัดสรรอาจจะตั้งบริษัทขึ้นมาเรียกเก็บเงินค่าส่วนกลางดูแลจากลูกบ้านนะคะเป็นวงเล็บ2นะคะแล้วก็ เราจะเพิ่มหลักการก็คือเดิมเนี่ย ลูกบ้านไม่สามารถจะรวมตัวกันจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้เราก็เพิ่มหลักการให้ผู้ซื้อที่จัดสรรเนี่ยสามารถริเริ่มจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้เองนะคะโดยกำหนดว่าในกรณีที่ผู้จัดสรรเนี่ยไม่ยอมดำเนินการให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรหรือผู้จัดสรรเนี่ยไม่ได้บำรุงรักษาสาธารณูปโภคเนี่ย ก็ให้ผู้ซื้อจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนแปลงย่อยที่ได้จำหน่ายไปแล้วตามแผนผังโครงการริเริ่มดำเนินการจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรได้ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนหลักการว่าเดิมเนี่ยในการจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ยลูกบ้านเนี่ยต้องรวมตัวกันไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของแผนผังโครงการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แผนผังโครงการมีอยู่100แปลง การจัดตั้งนิติต้องได้เกิน 51 ถึงจะจัดตั้งนิติบุคคลบ้านได้ แต่เราเพิ่มหลักการนี้โดยการว่าลูกบ้านในกรณีที่ผู้จัดสรรไม่ยอมจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรหรือผู้จัดสรรไม่ยอมดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภคลูกบ้านกึ่งหนึ่งของจำนวนแปลงย่อยที่ขายได้ก็คือสมมุติว่าโครงการขายไปได้เมื่อกี้แผนผังการ100แปลงนะคะขายไปได้70เนี่ยเราให้ครึ่งหนึ่งก็คือแค่35แปลงก็จัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้ มันก็เป็นการง่ายขึ้นในการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรของผู้ซื้อค่ะ แล้วก็ วงเล็บ3เราจะเพิ่มหลักการในการ กำหนดระยะเวลาในการเรียกค่าใช้จ่ายในการจัดทำบำรุงรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรนะคะ ก็คือ เมื่อมีการจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรตามวรรค3เมื่อกี้กรณีที่ผู้ซื้อรวมตัวกันนะคะ ก็ให้นิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ยสามารถจะดำเนินการจัดทำหรือบำรุงรักษาสาธารณูปโภคตามที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการ โดยสามารถเรียกค่าใช้จ่ายในการจัดทำหรือบำรุงรักษาสาธารณูปโภคจากผู้จัดสรรหรือเพิ่มทางให้แจ้งคณะกรรมการเรียกเงินจากธนาคารหรือสถาบันการเงินมาดำเนินการภายในระยะเวลา 5 ปีนับตั้งแต่วันที่จัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรแล้ว อันนี้ก็สืบเนื่องจากกรณีที่เราเพิ่มหลักการให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถจะจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรได้ ในกรณีที่ผู้จัดสรรเนี่ยเขาไม่ทำสาธารณูปโภคให้แล้วเสร็จหรือเขาไม่บำรุงนะคะพอลูกบ้านเขามีการจัดตั้งนิติบุคคลบ้านจัดสรรแล้วเขาก็สามารถจะ เรียกร้องหรือ ฟ้องให้ผู้จัดสรรชำระเงินค่าบำรุงค่าจัดทำสาธารณูปโภคได้ แต่ถ้าเขาไม่ทำเองเนี่ยเขาก็สามารถจะแจ้งให้คณะกรรมการจัดสรรเนี่ยดำเนินการจัดทำให้ค่ะ แล้วก็ วงเล็บ4ก็จะเพิ่มหลักการโดยการกำหนดระยะเวลาการฟ้องคดีต่อศาลเพื่อเรียกเก็บ เงินค้ำประกันหรือบำรุงรักษาสาธารณูปโภคจากผู้จัดสรรในกรณีที่ผู้จัดสรรที่ดินธนาคาร หรือสถาบันการเงินผู้ค้ำประกันไม่ชำระเงินค่าใช้จ่ายในการจัดทำหรือบำรุงรักษาสาธารณูปโภคตามแผนผังโครงการให้แก่นิติบุคคลตามวรรค 4ก็คือไม่ชำระเมื่อกี้ที่เรียกเขาร้อง5 ปีนะคะไม่ชำระเนี่ยเราก็นิติบุคคลก็อาจยื่นฟ้องต่อศาลภายใน1 ปีนับแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาเรียกให้ผู้จัดสรรธนาคารหรือสถาบันการเงินชำระเงินดังกล่าวนะคะแล้วก็วงเล็บข้อ4เนี่ยจะเป็นการเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 49 เรื่องของการจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคซึ่งเราเรียกว่าภาษาชาวบ้านว่าก็คือค่าส่วนกลางนะคะซึ่งตามกฎหมายเนี่ยตามมาตรา 49 ให้เรียกเก็บเป็นรายเดือนนะคะแต่ทีนี้มันจะมีปัญหาว่าบางนิติบุคคลเนี่ยเขาไม่อยากเก็บเป็นรายเดือนเขาอยากจะเก็บเป็นราย3 เดือน6 เดือนหรือ1 ปีทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่ลูกบ้านเนี่ย กฎหมายกำหนดไว้เป็น1เดือน แต่นิติบุคคลเขาไปเก็บเป็นรายปีเงี้ยค่ะ ก็มีเรื่องไปฟ้องศาลพอไปฟ้องศาลศาลฎีกาก็เห็นตัวมาตรา 49 เนี่ยก็เป็นรายเดือนศาลก็มองว่านิติบุคคลไม่สามารถจะได้เก็บเป็นรายเดือนหรือรายปีหรือราย 6 เดือนได้ เราก็เลยแก้กฎหมายเพื่อความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการ เพราะว่าบริบทของแต่ละหมู่บ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยจะกำหนดว่าให้เป็นไปตามที่กำหนดในข้อบังคับ เพราะว่าข้อบังคับเนี่ยมันมาจากมติที่ประชุมใหญ่ของลูกบ้าน เขาก็สามารถจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงจากรายเดือนเป็นรายไตรมาสราย6เดือนหรือรายปีก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 55 มาตรา 55 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเลิกการจัดสรรที่ดินนะคะ ซึ่งในการเลิกการจัดสรรที่ดินเนี่ยตัวกฎหมายเดิมเนี่ยให้เราปิดประกาศคำขอยกเลิกการจัดสรรเนี่ยโดยการ ให้ประกาศในหนังสือพิมพ์รายวันนะคะ รายวันในท้องถิ่นเนี่ยค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยระบบหนังสือพิมพ์รายวันในท้องถิ่นมันก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปประกาศในหนังสือพิมพ์ที่มันเป็นยักษ์ใหญ่ๆเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะก็จะเป็นการเพิ่มภาระค่ะ ประกอบกับกรมที่ดินเราก็มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมนะคะ ก็เลยมีการแก้ว่าสถานที่ปิดคำขอยกเลิกการจัดสรรที่ดินเนี่ยให้เผยแพร่ประกาศทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมที่ดินนะคะ แทนการปิดประกาศหนังสือพิมพ์ซึ่งแพร่หลายในท้องถิ่นก็จะเป็นร่างของมาตรา 8 ค่ะ แล้วก็ข้อ 6 ก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขอัตราโทษตามมาตรา 65 นะคะ ในกรณีที่ผู้จัดสรรนะคะฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการไม่บำรุงรักษาสาธารณูปโภคหรือไม่ดูแลสาธารณูปโภคเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยเราตั้งแต่ปี 43 ต้นมาก็หลายสิบปีแล้วนะคะ เราก็ปรับให้ 1,000 บาทนะคะวันละ 1,000 บาทตลอดระยะเวลาที่ฝ่าฝืน เราก็เลยมองว่าเราก็ขอเพิ่มเป็นวันละ2 บาทวันละ 2,000 บาท ก็คือเพิ่มอีก1เท่ามานะคะ ก็จะเป็นร่างของมาตรา 9 ค่ะ
ประเด็นที่ 3 คือการตราพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างไรครับ
ร่างกฎหมายฉบับนี้นะฮะเป็นกฎหมายเศรษฐกิจโดยการพัฒนาที่ดินในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ในทางเศรษฐกิจนะการกำหนดหลักการให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรสามารถริเริ่ม จัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรในกรณีที่ผู้ประกอบการจัดสรร ไม่ดำเนินการให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร หรือผู้ประกอบการ ที่ดินไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการบำรุงรักษาสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะละทิ้งหรือหลบหนีนะหรือเป็นบุคคลล้มละลายเลิกบริษัทหรือบริษัทร้าง รัฐจะไม่สิ้นเปลืองนะงบประมาณในส่วนที่ทางราชการจะต้องเข้าไปดำเนินการให้แต่อย่างใดนะสำหรับประโยชน์ต่อสังคมหรือประชาชน ผู้ซื้อที่ดินในโครงการจัดสรรที่ดินสามารถริเริ่มจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเพื่อเข้าไปบริหารจัดการและบำรุงรักษาสาธารณูปโภคในหมู่บ้านจัดสรรของตนเอง ให้เหมาะสมกับบริบทของสังคมที่พึงจะได้ หรืออยากจะให้เป็น อีกทั้งการแก้ไขอัตราโทษกรณีที่ผู้จัดสรรที่ดินฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินตามมาตรา 65 แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. 2543 โดยการแก้ไขอัตราโทษให้สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นมาตรการป้องปรามผู้ประกอบการ จัดสรรที่ดินให้ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินได้อีกช่อง ทางหนึ่งเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนและผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
ประเด็นต่อไปจะเป็นประเด็นคำถามจากการอภิปรายในชั้นสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มี 2 ประเด็นนะครับท่าน ประเด็นแรกคือท่านเห็นว่าการกำหนดหลักการให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรสามารถริเริ่มจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้นะครับ ในกรณีที่ผู้ประกอบการนะครับไม่ดำเนินการ หรือว่าปล่อยปละละเลยนะครับ ในการบำรุงรักษา สาธารณูปโภคนะครับ จะเป็น กลไกที่สามารถคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไรครับ
ขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าตัวพรบจัดสรรเราเองเนี่ยเป็นการทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงที่อยู่อาศัยรัฐเองเนี่ยได้มีการทำที่อยู่อาศัยในเรื่องของการเคหะแห่งชาติแต่ที่อยู่อาศัยก็ยังไม่เพียงพอถึงประชาชนก็จึงให้เกิดมีทำธุรกิจทางด้านจัดสรรขึ้นมาเพื่อให้มีการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนได้อีกทางหนึ่งนะคะทีนี้พอผู้จัดสรรเนี่ยได้ทำการสร้างหมู่บ้านขึ้นมาหนึ่งหมู่บ้านแล้วเนี่ยเรามีการทำทางสาธารณประโยชน์มีสวนสาธารณะมีไฟมีให้ต่างๆประชาชนที่มาซื้อเนี่ยก็ตั้งใจที่จะมีการอยู่บ้านในหมู่บ้านปิดที่ตัวเองเป็นคนเลือกเองว่าจะมีสภาพแวดล้อมแบบไหนมีไม้กั้นมียามมีทุกสิ่งอย่างอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วก็ได้อยู่ในหมู่บ้านนั้นใช่ไหมคะเสร็จแล้วเมื่อผู้จัดสรรเนี่ยทำหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงระยะเวลาหนึ่งก็ให้แจ้งให้ผู้ซื้อเป็นคนจัดตั้งนิติบุคคลอันนี้เป็นไปตามกฎหมายเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ปัญหาก็คือว่ายังไม่สามารถจัดตั้งได้ กลไกเหล่านี้คิดว่าถ้าเราแก้ไขในครั้งนี้ก็จะทำให้กลไกตัวนี้ หมุนได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมว่า ไม่ใช่รอแต่ฝ่ายจัดสรรในขณะที่ฝ่ายจัดสรรอาจจะทิ้งร้างใช่ไหมคะไม่สามารถดำเนินการได้ถ้าเรา ให้ผู้ซื้อเองเนี่ยสามารถริเริ่มได้เนี่ยก็เป็นประโยชน์กับตัวเขาเองว่าหมู่บ้านเขาที่เขาเลือกมาเนี่ยเมื่อถึงเวลาเขาก็จะเป็นคนที่จะต้องดูแลหมู่บ้านของเขาต่อไปโดยใช้เงินค่าส่วนกลางในการดูแลอยู่ร่วมกันเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ในกลไกนี้สุดท้ายเนี่ย ทางสาธารณะทางที่ใช้ในหมู่บ้านก็กลับจะต้องถูกโอนไปกับให้เป็นที่สาธารณะ ให้หน่วยงานของรัฐต้องเข้ามาดูแลเพิ่มงบประมาณเข้ามาดูแลหรือแม้แต่ประชาชนในหมู่บ้านเองเนี่ย อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะให้ทางในหมู่บ้านของตัวเองนะเป็นทางสาธารณะเพราะฉะนั้นกลไกที่จะให้ มีการที่ผู้ซื้อเขาเป็นคนจัดตั้งนิติบุคคลขึ้นมาเองเนี่ยคิดว่าเป็นกลไกที่คุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคได้อย่างดีเลยค่ะ
ประเด็นที่2ครับท่านเห็นว่าการแก้ไขอัตราโทษกรณีที่ผู้จัดสรรที่ดินฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินตามมาตรา 65 ครับกรณีที่ว่าเพิ่มอัตราโทษปรับอีกวันละ 1,000 บาทครับตลอดเวลาที่ฝ่าฝืนจากเดิมวันละ 1,000 นะครับท่านเห็นว่ามีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันหรือไม่อย่างไรครับท่าน
ค่ะก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าเราไม่ได้แก้ไขตรงอัตราโทษมานานแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ตอนที่เรารับฟังความคิดเห็นเนี่ยฟังครั้งแรกเลยว่ากฎหมายนี้มีปัญหาอะไรก็มีการให้ความคิดเห็นว่า จำนวนเงินที่เป็นโทษเนี่ยน้อยเกินไปแล้วพอเวลาเราร่างกฎหมายขึ้นมาแล้วให้เพิ่มเป็นเท่าตัวเนี่ยเราก็ไปรับฟังความคิดเห็นอันนี้ก็ได้ผลจากการรับฟังความคิดเห็นในร้อยละถึงร้อยละ 93นะคะว่าเห็นด้วยที่ให้มีการเพิ่มเนื่องจากว่า อัตราโทษเนี่ย มันน้อยเกินไปถ้าเทียบในปัจจุบันใช่ไหมคะแล้วก็เขามองบอกว่ากฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายธุรกิจผู้จัดสรรเนี่ยถ้าให้จ่ายวันละเท่านี้ เขาไม่ได้แบบเหมือนกับแบบยอมที่จะเสียค่าปรับยอมที่จะเสียค่าปรับซะมากกว่าถ้าเราเพิ่มมาเท่าตัวเนี่ยอาจจะส่งผลให้มีการที่ การบังคับใช้กฎหมายในการที่เขาจะฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการเนี่ยก็จะลดน้อยลงการแก้ไขตรงนี้ก็น่าจะเป็นผลให้ ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ถือว่าจำนวนเงินถึงเท่าตัวนี้ก็สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันแล้วค่ะ
เพื่อเป็นบทสรุปส่งท้ายของการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะจะขออนุญาตสอบถามท่านค่ะ เกี่ยวกับข้อเสนอแนะหรือว่าข้อสังเกตในประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเสนอร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่พศในครั้งนี้ค่ะ
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ในประเด็นทั้ง 6 หลักการที่ ท่านผอ.เจี๊ยบได้ให้ความเห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะเป็นหลักการทั้งหมดที่เมื่อทำไปแล้วเราเกิดปัญหาในทางปฏิบัติจริงๆที่เราต้องนำมาเสนอบางอย่างที่เป็นข้อเล็กน้อยเราก็ไม่ได้เป็นแก้ไขเราแก้ไขแต่หลักใหญ่ๆโดยเฉพาะหลักการเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งนิติบุคคลต่างๆเหล่านี้แล้วก็หลักการเกี่ยวกับ ถ้าจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านผู้ซื้อไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยแล้วจะต้องโอนให้เป็นทางสาธารณะเนี่ยปัญหาใหญ่ของเราที่ตามมาก็คือว่าท้องถิ่น ไม่พร้อมที่จะยอมรับ ในตัวทางสาธารณประโยชน์นำมาดูแลตรงนี้เรามองอย่างนี้ค่ะว่าในครั้งที่เราทำการจัดสรรและจัดโอนจาก ผู้จัดสรรให้กับผู้ซื้อเนี่ย ค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนทั้งหมด เป็นของตกไปเป็นของ ท้องถิ่นทันทีแล้วทุกครั้งที่มีการโอนเปลี่ยนมือ ค่าธรรมเนียมก็ตกโอนไปเหมือนกัน แต่เมื่อในวันหนึ่งที่ประชาชนไม่สามารถดูแลหมู่บ้านนั้นไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วไม่สามารถจัดตั้งนิติบุคคลได้แล้วเนี่ยจะต้องโอนไปทางสาธารณะเราคิดว่าตรงนี้ อยากจะให้มองกันให้รอบด้านว่าแล้วรัฐจะไม่กลับมาดูแลเขาเหรอในตอนที่ประชาชนไม่สามารถสร้างบ้านด้วยตัวเองแต่ละหลังได้ด้วยตัวเองเราต้องให้นักธุรกิจเข้ามาจัดสร้างหมู่บ้านให้เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วประชาชนไม่พร้อมที่จะดูแลถนนนั้นอีกต่อไปรัฐเองไม่ต้องสร้างถนนแล้วแต่วันนี้แค่มาดูแลอย่างเนี้ย ทุกท่านเนี่ยพร้อมกันไหมที่จะสามารถรับ ภาระที่จะต้องดูแลประชาชนเหล่านี้ซึ่งเขาก็เป็นประชาชนของคุณคนหนึ่งเหมือนกันคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่นะคะที่ว่าร่างกฎหมายแล้วจะประสบผลสำเร็จหรือไม่เราต้องอาศัยผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ความเห็นตรงนี้ก็ขอเสนอแนะข้อสังเกตนี้ไว้ว่าขอให้ท่านช่วยพิจารณาแล้วก็ ให้ท่านที่จะต้องภาระตรงนี้ ช่วยดูแลประชาชนที่เขาไม่พร้อมที่เขาจะดูแลตัวเองต่อไปด้วยค่ะขอบคุณ
ค่ะ ประเด็นการสัมภาษณ์ก็ครบถ้วนทุกประเด็นนะคะ
ครับ
เชิญท่าน
สำนักกฎหมายค่ะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง3ท่านที่กรุณาให้เกียรติในการสัมภาษณ์ความเห็นที่มีคุณค่าทางวิชาการในครั้งนี้นะคะทั้งนี้ค่ะบทสัมภาษณ์นะคะหนูจะดำเนินการถอดความเป็นลายลักษณ์อักษรและเสนอให้ท่านพิจารณาก่อนนำลงเผยแพร่ต่อไปส่วนคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์ค่ะจะขออนุญาตท่านนำไปเผยแพร่ในช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ